สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนโอกาสมาแล้วอิชิอิเรียก1ดาวดังแทนธีรศิลป์แดงดาหลังถอนตัวทีมชาติไทยดวลทีมชาติญี่ปุ่น มาแล้วนะครับยศกรบูรพาเตรียมได้โอกาสจากมาชาดะอิชิอิติดทีมชาติไทยแทนที่ธีรศิลป์แดงดานัดปะทะทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ในวันที่1มกราคมนี้ วันที่24ธันวาคมนะครับความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยที่ธีรศิลป์แดงดาได้ถอนตัวไปแล้วเพราะอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริง เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมที่ BG ปทุมบุกแพ้ชลบุรี FC ด้วยการดวลจุดโทษ 2-4 ซึ่งเสมอกันในเวลา 90 นาที 2-2 ทำให้ต้องพักอย่างน้อยนะครับ 3-6 สัปดาห์ก่อนที่จะกลับมาลงสนามได้ ซึ่ง ทีมชาติไทยของเรา ก็ได้รับข่าวร้ายหลังจากธีรศิลป์ถอนตัวออกไปก่อนที่จะลงสนามปะทะกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 1 มกราคมนี้ตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรงถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ตั้งแต่ 11.30 น.เป็นต้นไป ล่าสุดนะครับดวลอิชิอิได้เดินทางไปดูเกมชลบุรีเปิดบ้านชนะเมืองทองยูไนเต็ด2-1 ในศึกลีโวไทยลีกฤดูกาล 2023-2024 นัดที่ 15 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตัดสินใจเรียกตัวยศกรบูรพากองหน้าในวัย 18 ปีจากทัพฉลามชลชลบุรี FC มาติดทีมแทนเทพมุยแล้วโดยสถิติของยศกรในศึกไทยลีกซีซั่นนี้ลงสนาม 11 นัดยิงได้ 2 ประตูนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับคนที่จะไม่ได้เรียกตัวนั่นก็คือซิโร่ฉัตรทองนะครับ ก็เรียกเป็นทางด้านของยศกรบูรพาแทนนะครับ ปลุกฉลามหนุ่มด้วยฉลามเฒ่าไม่มีใครรู้จักที่นี่ดีไปกว่าโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลแล้วไม่น่าจะมีใครเข้าใจทีมและได้ใจนักเตะมากไปกว่าเขาอีกแล้วนะครับสำหรับตอนนี้วิทยาเลาหกุลชื่อของชายที่ปลุกปั้นดาวรุ่งและพร้อมดันเด็กๆของทัพฉลามชลให้เติบโตในศึกไทยลีกพร้อมสอนทุกอย่างแบบไม่มีกักงัดทุกอย่างออกมาใช้โดยสองนัดเก็บชัยชนะติดต่อกันทั้งฟุตบอลถ้วยและในลีกคนที่จะกู้ศรัทธาและรอยยิ้มของนักเตะและแฟนบอลฉลามชลได้ก็คงจะเป็นโค้ชเฮงคนนี้ชื่อชั้นประสบการณ์คงไม่ต้องบอกนะครับว่าแน่นขนาดไหนกว่า 10 ปีที่ comeback มาอยู่ที่ข้างสนามแล้วและมาได้ถูกจังหวะจริงๆมาครั้งนี้เด็กๆคงวิ่งกันลืมตายกันอย่างแน่นอนนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ รอเวลาเดินถอยหลังช้างศึกไทย สัญญาณนับถอยหลัง สัญญาณของการนับถอยหลังในการเลิกเล่นทีมชาติของบรรดาแข้งซูเปอร์สตาร์ของไทย เริ่มส่งออกมาทีขึ้นเรื่อยๆแล้ว ล่าสุดเกมบุกอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันขึ้นปีใหม่ก็ไม่มีชื่อของเจชนาธิปสงกระสินเพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งของทีมชาติไทยเพราะอาการบาดเจ็บเล่นงานนานเกินคาด ส่วนมุ้ยธีรศิลป์แดงดามีชื่อไปลุยแดนปลาดิบโดยก่อนหน้านี้ก็เจ็บยาวมานะครับล่าสุดปะทะกับนักเตะชลบุรีในเกมฟุตบอลถ้วยอาการหนักกว่าที่คิด ก็ถอนตัวออกจากทีมชาติไปอีกราย ทั้งสองรายนี้ถือเป็นนักเตะประเภทเกรด A บวกที่ช่วยเสกชัยชนะให้กับทีมชาติไทยและเป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างให้กับเกมได้อย่างชัดเจนแต่ระยะหลังชนาธิปและธีรศิลป์โดนอาการบาดเจ็บรุมเร้าเล่นงานไม่สามารถรับใช้บีจีปทุมต้นสกัดและทีมชาติได้เลย นอกเหนือจากเกมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นแล้วแว่วๆมาว่าทั้งสองคนยังอาจจะชวดเล่นในฟุตบอลเอเชียนคัพที่จะเตะกลางเดือนมกราคมนี้อีกด้วยโดยเฉพาะธีรศิลป์ที่ดูเหมือนไม่หนักแต่กลับหนักขณะที่ชนาธิปก็ยังต้องลุ้นเพราะเจ็บบริเวณกระดูกที่หายช้ากว่ากล้ามเนื้อ หากตัดเรื่องอุบัติเหตุในสนามไปทั้งธีรศิลป์และชนาธิปเจ็บมาต่อเนื่องในระยะหลังอันเนื่องมาจากสภาพร่างกายที่กำศึกหนักและแน่นอนอายุที่มากขึ้นการฟื้นฟูสภาพร่างกายย่อมไม่เหมือนเดิมยิ่งทั้งคู่เป็นนักเตะประเภทเสกมนต์คาถาให้กับทีมแล้วด้วย จึงต้องโดนกำราบหนักเป็นพิเศษตอนอายุน้อยก็ยังพอไหวแต่วัยที่เพิ่มขึ้นร่างกายเริ่มโรยลาลงไปทำให้ทั้งคู่ไม่สมบูรณ์เหมือนเก่าก่อนธีรศิลป์ในวัย 35 ปีตอนนี้แม้เขี้ยวเล็บจะแหลมคมแต่ต้องเลือกช่วงเวลาในการใช้งานขณะที่ชนาธิป ด้วยวัยแตะหลัก 3 แล้วในปีนี้สไตล์ของชนาธิปไปกับบอลได้ดีแต่ต้องใช้พละกำลังในการกระชากลักเล้เหมือนกันนอกจากนี้ทั้งสองคนนี้แล้วอีกหนึ่งนักเตะที่เป็นพวกพิเศษใส่ไข่ของทีมชาติไทยก็คือธีราทรบุญมาทันแม้ระยะหลังยังเล่นได้อย่างต่อเนื่องแต่ในวัย 33 ปีก็ต้องนับถอยหลังกันแล้วรวมถึงสารัชอยู่เย็นห้องเครื่องตัวเก่งที่อายุ 31 ปีแล้ว ทั้งหมดที่กล่าวมาก็คือแกนหลักที่ขาดไม่ได้สำหรับทีมชาติไทยในระยะหลังและเป็นแข้งประเภทแบกทีมกันเอาไว้ทั้งสิ้น แต่ด้วยวัยที่เพิ่มมากขึ้นแน่นอนเอเชียนคัพหนนี้หลายคนคงได้วาดลวดลายเป็นครั้งสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่สตาร์ทในปีหน้าก็น่าจะเป็นครั้งท้ายๆของใครหลายคนเช่นเดียวกันเพราะต้องรอไปอีก 4 ปีกว่าจะถึงครั้งหน้า นอกจากนี้พวกตัวหลักๆของทีมชาติตอนหลัง 30 อัพเกือบทุกคนโดยเฉพาะ แนวรับเอเลียส ดอลเลาะ มานูเอล ทัมเบียก็ 30 ปีกันแล้วด้วยทั้งคู่พรรษาเหมวิบูลย์ก็ 33 ปีแล้วน่าจะปลดระวางพร้อมกันในฟุตบอลโลกหนนี้ คำถามว่าเด็กรุ่นใหม่อายุน้อยที่ยังติดทีมชาติยังอยู่ก็มีทั้งสุพนัทเหมือนตาอายุแค่21 ปีเอกนิษฐ์ปัญญาก็แค่24 ปีกฤษณากาแมนก็แค่24 ปีเหมือนกันแต่แน่นอนทั้งหมดคือแกนหลักในอนาคตแต่ตัวอื่นๆที่จะขึ้นมาเสริมล่ะ เหลียวหลังไปดูชุดU23 ปีจะเป็นชุดกำลังเสริมที่จะขึ้นไปทดแทนชุดใหญ่ในเอเชียนคัพครั้งหน้าหรือบอลโลกครั้งหน้าจนป่านนี้แล้วส่วนใหญ่ยังคงเป็นแค่นักเตะสำรองของสโมสรบางคนบอกว่าอายุ23 ปียังมีโอกาสแต่23 ปีนี่อายุไม่น้อยกันแล้วนะครับ ควรที่จะเป็นกำลังหลักของสโมสรได้แล้วหากคิดที่จะเป็นตัวหลักของทีมชาติในอนาคตและยังไม่มีใครฟอร์มโดดเด่นพอที่จะเป็นความหวังอนาคตแบบร้องว้าวได้เลย นี่คือความน่าหนักใจกับอนาคตของทัพช้างศึกชุดใหญ่หนักใจที่ รอยต่อจาก23 ปีสู่ชุดใหญ่มันยังขยายวงกว้างน่ากลัว จนไม่น่าว่าจะเชื่อมให้ดูราบรื่นได้ และที่น่าสนใจหากพ้นยุคของธีรศิลป์แดงดาชนาธิปสงกระสินธีราทรบุญมาทัน3นักเตะที่คลาสบอลเหนือกว่าชาวบ้านไปทีมชาติชุดใหญ่ใครจะมาแทนเพื่อสร้างความแตกต่างในเกมได้อีกคำถามนี้จึงต้องย้อนกลับไปที่ไทยลีกและสโมสรเมื่อค่าตัวและค่าเหนื่อยนักเตะไทยที่มีดีกรีติดทีมชาติมันดันสูงเวอร์เกินจับต้อง การใช้นักเตะต่างชาติ ที่เก่งกว่าหรือเก่งไม่แพ้กันแต่ราคาถูกกว่ากันเกินจริงจึงเป็นที่นิยมของทุกสโมสรยิ่งโควต้าลงสนามของตัวต่างชาติ3คนบวกเอเชีย1บวกอาเซียนอีก3ก็ปาไปถึง7คนแล้วมันเอื้อให้ทุกทีมใช้บริการนักเตะต่างชาติที่ราคาย่อมเยาและที่สำคัญแกะซองเทน้ำร้อนกินได้เลย เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราคาถูกแต่อิ่มเหมือนกันดีกว่า จึงเป็นที่มาของการคุมกำเนิดของนักเตะดาวรุ่งของไทยที่ก้าวขึ้นมายากขนาดอายุใกล้23 ปียังคงเป็นแค่ตัวสำรองของสโมสรแล้วจะไปคาดหวังอะไรกับทัพช้างศึกชุดใหญ่ที่หลังหมดยุคอุ้มมุ้ยเจ รอเวลาเดินถอยหลังไปเริ่มกันใหม่สำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยเป็นงานของว่าที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่ที่ทำอย่างไรจะมีทายาทอุ้มมุ้ยเจมาประดับวงการ ปรับระบบลีกให้แข็งแกร่งสร้างนักเตะเพื่อส่งออกลีกแข็งในเอเชียหรือยุโรปโดยสร้างแบบมีคุณภาพให้เขายอมรับญี่ปุ่นส่งออกนักเตะไปยุโรปเป็นร้อยๆคนไทยก็ต้องวางเป้าหมายส่งออกนักเตะไปญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ให้ได้เป็น10เป็นร้อยคนลำพังแค่เจอุ้มมุ้ยสุภโชคและเอกนิษฐ์ยังไม่พอเราอาจจะเก่งไม่เท่าญี่ปุ่นหรือทีมแนวหน้าเอเชียแต่ช้างศึกของเราจะแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนเพียงแต่ต้องรอนานมากหน่อยกว่าวันนั้นจะมาถึง